โจทย์กำหนดให้ A B และ C เป็นเหตุการณ์ โดยที่ Prob A มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม Prob B มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า Prob C มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ถ้า Prob ของ A intersect B มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง Prob ของ A intersect C มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง Prob ของ B intersect C มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า Prob ของ C ลบวงเล็บ A union B มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้ว Prob ของ A union B union C ทั้งหมด complement เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่างั้นน้องก็มาเขียนแผนภาพเวนออลเลอร์ของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งสามนี้กันนะครับ น้องก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมก็คือ Prob S หรือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนเลย ซึ่งความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมด ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ มีเหตุการณ์ A เหตุการณ์ B เหตุการณ์ C สามเหตุการณ์น้องก็วาดเป็นรูปช่องเจ็ดเลย Prob A น้องให้เป็นวงนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสาม Prob B น้องให้เป็นวงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสามห้า Prob C น้องให้เป็นวงนี้ ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่ Prob ของ A intersect B ก็คือ Prob ของส่วนที่ซ้ำกันของ A กับ B Prob ของส่วนที่ซ้ำกันของ A กับ B ก็คือส่วนนี้นะครับ มีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง Prob ของ A intersect C ก็คือ Prob ของส่วนที่ซ้ำกันของ A กับ C Prob ของส่วนที่ซ้ำกันของ A กับ C ก็คือส่วนนี้นะครับ มีค่าเป็น ศูนย์จุดสอง แล้วก็ Prob ของ B intersect C Prob ของส่วนที่ซ้ำกันของ B กับ C ก็คือส่วนนี้นะครับ มีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อมา Prob ของ C ลบวงเล็บ A union B ก็คือ Prob ของส่วนที่อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน A union B A union B ก็คือ A รวมกับ B ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน A union B น้องก็จะได้เป็นส่วนนี้ มีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อมานะครับน้องมาดูสิ่งที่โจทย์ถาม จากความรู้พื้นฐานนะครับ ป๊อปของเหตุการณ์นี้ complement จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลบ ป๊อปของเหตุการณ์นี้ ก็คือ หนึ่ง ลบป๊อปของเหตุการณ์ A union B union C หรือน้องจะดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ป๊อปของเหตุการณ์ A union B union C ทั้งหมด complement ก็แปลว่าป๊อปของเหตุการณ์ที่ไม่ใช่เหตุการณ์ A union B union C A union B union C ก็คือส่วนนี้ ดังนั้นไม่ใช่ A union B union C ก็จะเป็นพื้นที่ข้างนอกนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลบด้วย ป๊อปของ A union B union C